โยโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ส
สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะธาระ อาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโน ภันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สวาก
ขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจากโรมาเสง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโคปะนะ
ภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ
อันธมยังพุทธาภิกิติงคโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โกเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันทามหังธรรมรนังศิรสาชิเนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมามุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาหัสมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขัสสกาตาจวิทาตาจหิตาสเม พุทธาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิพุทธาเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวันเตยังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังหิทาสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา
กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาโทอัจยันตังการันตเรสังวริตุงวาพุทเท
อันธมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
หันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณโยกาวเสนะเสยโย โยมัคคปะกปริยติวิโมกขเปโท ธัมโมกุโรกปตนาตถาธาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสาภปานินางสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมาสาหาสมิตาโสวาธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสกาตาจวิทา
ตาย
จหิตาสเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจาริสามิธัมมาเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเจนะวัฏยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิตา สัพเพปิอันตรายา
เม
มาเหสุงตัสสะเทชะสา
นวาจายาวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหะตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวะธัมเม
อันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
อันธมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิโยโต โยตาปิโตอริยปุคารสังคเสโต สีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามาอันตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเทมาโมตมัง ตาติยานุสติตานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสา หสมิตาโสวาสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสกาตาจวิตาตาจยิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเตมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัจยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังกิตังสัพเพปิอันตรายาเมมะเหสุงตัสสเตชะสา
กายนะวาจายาวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมายายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจฉยันตัง การันตเรสังวริตุงวาสังเค
อันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานาคาทายโยปนามาเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปการาจมาตาปิตาชยาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจาโรกาปาราชเทวตายะโมมิตามานุสาจามาชตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขิโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเกตุขิปังปาเปทาโวมาตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจาขิปาหังสุรเปเจวตานุปาทานาเชตานัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิยามินา มาราลปันตุโนกาสังคาตุญจวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังลปันตุมา
สัพเพสัตตา
อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาปยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงภัยขอให้พ้นจากภัยสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงโศกขอให้พ้นจากโศกทุกตนทุกคนเถิด
อุกาสวันทามิปันเตเจ
ติยังสัพพังสัพพตาท เนสุปฏิทิตังสาริริกตาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสการังสทาวจสามนัสสเจววันตาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนทาเนขมเนจาปิสัพพทา
วันทามิภันเต
มิพันเตสัพพังอปาราทังขมัตเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาปังสาธุ
สัพ
สา
สา
ธุ
ธุ อ
อนุโมทา มิ